รุก Channel สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้นำแต้มบุก AI มาฝากกันอีกแล้วครับผมขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปดูแต้มในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับว่าจะ สุดจัดประหลัดบอกแค่ไหนครับป่ะ เบี้ยคู่ขวาปะทะเบี้ยคู่กลาง มา จังหวะนี้ AI สับม้าขึ้นไปเลยครับโอ้โหเอาไงดีผู้เล่น POK กินตัดครับ ช็อตนี้ ขุนผูก โยกกลับ เลือกใช้ม้าโยงขวา AI เลือกใช้ม้าเทียม ม้าโยงขวารูปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแต้มจัดขนาดไหนครับจากฝั่ง ผู้เล่น POK ช็อตนี้ยังไม่มีอะไรครับผมไล่ อยู่ไม่ได้นะม้าแดง อยู่ไม่ได้ก็หนีสิแอดจังหวะนี้เติมโคนเข้าไป รู้สึกว่า AI กำลังจะเตรียมการอะไรบางอย่างละหน้าขุนของฝั่งสีแดงค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี จังหวะนี้ ยันไว้ก่อน AI บุกครับ เดี๋ยวมาดูกันแต้มบุก ปูเบี้ยคู่ริมบุกเข้าไป ใจเย็นครับหลบหลังเบี้ยขาวซะหน่อย ดูว่าจะรอดไหมโอ้โหขุน ขุนเดียวดายครับอยู่ชายแดนเลย กินตัดครับ ดูจังหวะเปิดหน้าขุนกัน กินเข้าไป มีอะไรอีกไหม AI เดินโคนขึ้นไปแต้มหนึ่ง พร้อมละเรือ <laughs> จังหวะนี้ปูเบี้ยคู่ริมครับAI ใหญ่ไม่สนใจครับผม นี่ของแสนแสบมาละ กินตัดเข้าไป จังหวะนี้เดินเรือมาป้องกันไว้ก่อน ดูซิ AI เขาจะมาไม้ไหน AI โจมตีจุดนี้ครับผมเอาละเชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญในหมากรุกไทยคงจะเห็นแต้ม AI ครับ ยังไงดีผู้เล่น PlayOK แต้มนี้ใช้เม็ดกิน ซัดกันนัวครับจังหวะนี้ไม่รู้ใครเป็นใคร จับคนได้ก็ ตำเข้าไปทีหนึ่งลูกโอ้โหเบี้ยขาด โดนครับโดนสอยเบี้ยไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหสวยครับแต้มนี้เอาละดูว่าจะมีแต้มต่อไปไหม ระดับ AI ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน การคอมโบเกมบุก เอาละแดงก็บุกเข้ามาเหมือนกันครับ ไม่กลัวครับโคนไล่ โคนไล่ใช่ไหมมาสวบเลย จุ๊บก็ให้ นี่แน่เอาครับ ดูครับยิงเล่นหมากของ AI เริ่มโถมมาที่ขุนแดงครับทุกคนช็อตนี้มาพร้อมทำงานซะด้วยโคนก็พร้อมชาร์จโอ้โห เรือแสนแสบอีกเอาสิ ผู้เล่นโอเคบอกอ่ะอย่างนั้น ฟาดลุกไปทีหนึ่งได้ดูอาการซะหน่อย อ่ะเม็ดบัง ขอเบี้ยตัวหนึ่ง AI บอกเอาไปเลยครับโอ้โหช็อตนี้ถ้าเราเป็น AI จะเลือกเดินตัวไหนครับลองวิเคราะห์ช็อตนี้กันดูครับทุกคนดูว่ามีใครคิดตรงกับ AI หรือเปล่าและมีใครเห็นแต้ม AI หรือเปล่าช็อตนี้โอ้โห ช็อตนี้ครับ AI ตัดสินใจให้2เลยครับผมลุกไปทีหนึ่ง ยังไงครับเนี่ยแต้มนี้ แม่จะเอาเรือครับก็ต้องกินครับช็อตนี้หมากบังคับ AI กินตัดเข้าไปเปี้ยงเข้าให้โอ้โห AI ครับขายม้าขายโคนเลยครับแลกแต้มนี้ แม่เอาละท่าทางผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเริ่มเห็น แต้มเผด็จศึก AI แล้วครับช็อตนี้ก็แน่นะผมรูดเรือมาตำแหน่งนี้ ขุน เดียวดายครับขุนว้าเวครับผม <laughs> ขุนว้าเวจังหวะนี้อ่ะเอาม้ามาช่วยครับช่วยลูกพี่หน่อยลุกไปทีนึง ขุนกระโดดจูบเลยเป็นไง จูบใช่ไหมเอาลุก เม็ดเสียบเข้าไป ม้า วิ่งมานี่โอ้โหถ้าเราเป็น AI ทำยังไงดีแต้มนี้ AI ก็ไม่กินครับจับม้าผมฟาดไปทีหนึ่ง แม่ไปไหนดีพี่ขุน พี่ขุนบอกว่าโอ้โหงั้นขอฟรีตัวหนึ่งแล้วกัน จะฟรีจริงหรือเปล่าช็อตนี้ครับใช้เรือ หวดเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหดูครับ ซัดเซพเนจรมานี่เลยสำหรับขุนแดง ช็อตนี้ก็โดนครับผมจับม้า ตะปบไปทีหนึ่งโอ้โห หลังแทบหักช็อตนี้หลบไปนี่ครับ ดูครับด้านหน้าติดเม็ดติดขุนโอ้โหติดม้า ก็โดนเผด็จศึกด้วยแต้มเรือครับโอ้โหจับเรือฟาดทำลุกจนขุนแดงณตำแหน่งนี้นะครับทุกคนโอ้โหร้ายกาจครับสำหรับแต้มในกระดานนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์ในการบุกกันครับทุกคน ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน